ชื่อว่าแนวใด
ม่อม
ชื่อมอม
สาวม่อม อายุจักปีเลย
แปด
สิบแปดปีเนาะ
โดย
อืมอืมอืมคือทางน้องนี่อายุสิบแปดปี คือได้เข้าโรงหาโรงเรียนอยู่บ่
บ่
บ่ได้เข้าโรงเรียน
โดย
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่นี่สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้ก็เดินทางมาพี่แหละเนาะทุกคนเนาะหามาหาสาวโสดคือเก่าทุกคนเลยซึ่งว่าสาวโสดคนนี้ก็เป็นสาวโสดคนใหม่เด้อทุกคนเลยอ่ะเป็นสาวโสดหน้าใหม่ว่าซั่นซะเป็นน้องเนาะทุกคน <laughs> เบิ่งทรงเพิ่นนี่อายุทรงสียังน้อยอยู่เนาะทุกคนเนาะโดยแต่ว่าเรื่องราวเนาะชื่อเสียงชื่อเสียงเรียงนามเรื่องรายละเอียดต่างๆเนาะทางสาวเปียงก็ยังบ่ทันถามทุกคนเลยก็สิถือโอกาสเนาะเข้าไปโอ้ไปลมเข้าไปสอบถามพร้อมๆกับ เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเลยเนาะโดยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบุนเปียงเลยเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุนเปียงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะโดย
สบายดี
โดยอ่าก่อนอื่นเนาะก็สิขออนุญาตถามไทยเรื่องราวของสาวโสดของเฮาก่อนเนาะทุกคนเนาะชื่อว่าแนวใด
ม่อม
ชื่อมอม
สาวม่อม
สาวมอมภาษาผู้ไทยคือเอิ้นว่าสาวมอมภาษาลาวแล้วเอิ้นว่าชื่อมอมอีบ่แม่นชื่อมอมแต่ภาษาคนละภาษาที่มันจะพังหยะชาวบุญเปียง
ม่อมเนาะ ม่อมบ่ ม่อมบ่หรือม่อม อายุจักปีเลย
แปด
สิบแปดปีเนาะ
โดย
อืมอืมอืมคือทางน้องนี่อายุสิบแปดปี คือได้เข้าโรงหาโรงเรียนอยู่บ่
บ่
บ่ได้เข้าโรงเรียน
โดย
ตั้งแต่น้อยจนใหญ่นี่โอ้เออเออแสดงว่าน้องนี่อ่านบ่ออกเขียนบ่ได้แม่นบ่
โดย
โอ้อืมอืมอ่านบ่เป็นเด้อทางน้องเพิ่นทุกคนเลย <coughs> เพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะอืมอืมที่ผ่านมานี่ก็คือเคยไปเมืองไทยอยู่บ่
บ่
ยังบ่เคยไปไทยจักเทื่อ
อืม
โดย
ที่ผ่านมานี่น้องเฮ็ดหยังซะแบบว่า
อยู่เวียกอยู่ไร่อยู่นา
อยู่แต่ไร่แต่นา
โดย
อื
อืมอืมอืมนอกจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ไร่อยู่นาแล้วนี่น้องเฮ็ดหยังแหน่ค้าขายขายอยู่บ่
ม
ขาย
ขายแบบว่าพวกหยังขายแบบเป็นประเภทใด
ขายแต่ดอกไม้ ดอกไม้กับกบเขียด
อืมน่าจะต้องไม่กบเครียด
อืม
อืม
หาหน่อไม้หน่อตอกมาขาย
โดย
แล้วก็ <coughs> หากบหาเขียดมาขายหาเองบ่
โดย
โอ้หาเองแล้วก็มาขายเอง
โดย
เออเออเออดูมันขยันเพียรคนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
โดย
<laughs> ให้ทางน้องนี่อยู่ในเฮือนในชานเนาะอยู่กันจะคนนะวะ
อยู่กับแม่กับเอื้อย
อืม
อยู่กับแม่กับเอื้อย
โดย
น้องนี่เป็นคนที่เท่าไรสะมีอ้ายเอ้ยน้องกันจะคนก่อน
ล้อมแล้วก็แบ่งแม่ม
มีสามบ่
หรือหกคน
หกคน
โอ้มีหกคนเนาะ <coughs> โดยโดยแต่ว่าอยู่ยังอยู่นำกันเบิดทุกคนบ่
อยู่ผู้เดียว
โอ้เพิ่นออกเฮือนออกซานเบิดแล้ว
บ่ไปผู้เราไปไทยแล้ว
โอ้เพิ่นไปไทยนำ
โดย
<coughs> ผู้เจ้านี่หาอยู่นำแม่กับเอื้อย แล้วทางแม่ก็มีอาชีพการงานเป็นของตัวเองอยู่บ่
เป็น
เพิ่นมีอาชีพหยังแบบว่าเป็นครูเป็นอาจารย์บ่หรือเป็นหยัง
บ่ บ่ได้เป็นแนวนั้น
เออเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี้
โดย
โอ้อันนั้นคืออาชีพของเพิ่น
โดย
อืมอืมอืมแต่ว่าเฒ่าพ่อเฒ่าแม่นี่คือยังอยู่ดีมีแฮงเนาะ
อยู่ดีมีแรงอยู่
ยังอยู่นำกันเนาะ
โดย
อืม คือยามนี่มันเป็นยามแล้งเนาะน้องละ
โดย
อ่าเกี่ยวข้าวกินน้ำนี่ก็แล้วมาแล้วเนาะ
โดย
โดย
ก็หาหน่อไม้หากบหาเขียดมาขาย
โดย
โอ้ปลูกมันปลูกหยังนี่บ่ได้ปลูกขายบ่คือหมู่คือคู่นี่
ขาย
ปลูกอยู่บ่
โดย
โอ้ อืมอืม ก็ค่อนข้างว่าเฮ็ดเบิดซุอย่างเนาะที่ว่าได้เงิน
โดย
อืมอืม
แต่มื้อนี้น้องได้ไปแล้วแน่แล้วมาขายนะ
อ่ะ
มื้อนี้น้องบ่ได้หา
เออ
พักผ่อนบ่มื้อนี้
โดย
ก็นึกว่าได้มาขายอยู่ในตลาดนัดเนาะ
อืม
โดย
โดย ก็เอ่อชีวิตประจำวันก็มีแต่เท่านั้นบ่
โดย
ไปเล่นไปเที่ยวนี่บ่ได้ไปนำหมู่บ่น้องล่ะ
บ่
อ๋อ เป็นจั่งใดย้านหรือว่าอาย
อาย
อายอาคน
โดย
เอาเคยไปไกลสุดนี่ เคยไปไกลสุดเนาะไปฮอดไส
โดย
ฮอดบ่สวรรค์ฮอดบ่เซโน
ฮอด ฮอดแต่ซิโน
อ๋ออืม ก็ค่อนข้างว่าเพิ่นนี่อยู่ในกรอบอีหลีเนาะทุกคนเนาะอยู่ในกรอบหรือว่าอยู่ในความดูแลของพ่อของแม่ตลอดอ่าชีวิตที่ผ่านมาเนาะ
โดย
แล้วมื้อนี้ว่าซั่นซะอ่าทางน้องนี่อยากออกมาเปิดใจแม่นบ่
โดย
อืมอืมอืม
เปิดใจหาคู่ชีวิตบ่หรือหาคนคุย
หาคนคุย
โดย
อืม ผ่านมานี่คือเคยมีแบบว่าผู้บ่าวอยู่บ่
บ่มี
ยังบ่เคยมีผู้บ่าวแล้วก็ยังบ่เคยลมบ่
โดย
โอ้ <laughs> อ่าๆก็เลยแบบว่าอยากเปิดใจคุยลองเบิ่งเนาะ
โดย
อืมอืมอืม ก็คือเราเปิดใจคุยแล้วเนาะถ้าว่ามื้อหนึ่งหรือว่าในอนาคตเนาะน้องหลานเนาะก็อีกปีสองปีวันข้างหน้าว่าซั่นซะคือทางน้องนี่พ้อคนที่ว่าคุยถูกใจเนาะทางน้องก็พร้อมแบบว่า
โดย
สิอ่า เอาผัวอยู่บ่
โดย
ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็สิพร้อมเอาผัวบ่เนาะ พร้อมอยู่ อ่าอืมอืม หากมีโทรศัพท์อยู่บ่นี่
มีเล่นโทรศัพท์เอื้อย
เล่นโทรศัพท์เอื้อย
โดย
โอ้ถ้าว่าหนุ่มๆอยากทักมาเล่นนี่แม่นต้องทักผ่านเอื้อยแม่นบ่
โดย
<laughs> โดยโทรศัพท์เป็นของตัวเองนี่บ่มีเนาะ
โดย
อืมลิ้นน้ำลิ้นแต่เก่าเนาะก็คือยืมของเอื้อยมาลิ้นสิบ่
โดย
อืมเลยเอื้อยให้ลิ้นตอนใดแบบนี้
เอื้อยเล่นแต่เฮิงแล้วแต่เรามา
บ่เพิ่นให้ลิ้นช่วงใดนะ
อืม
ช่วงแลงบ่หรือว่าช่วงเที่ยงช่วงเช้า
เพิ่นเรามา บ่ให้เพิ่นมาเพิ่นก็เล่นแต่ส่วนแลงแต่แต่ตอนค่ำ
อื
เออ
ม
ช่วงแลงๆเนาะเจ้าสิได้เล่นโทรศัพท์เพิ่นนี่
โดย โดย
อืมก็มีทักมาคุยทางนั้นได้เนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ว่าซั่นซะก็อยากได้อยู่บ่โทรศัพท์
อยากได้
อืม
อืมอืมอยากได้เป็นของตัวเองอยู่เนาะ
โดย
หาเวลาที่เห็นหมู่ลิ้นหมู่อย่างนี้ก็คืออยากเล่นอยู่เนาะ
โดย
โดย
ก็เลยแบบว่าต้องยืมเอื้อยเล่น อืม แล้วก็ <coughs> อ่านบ่เป็นว่าซั่นจ้ะ
โดย
มีแต่อัดเสียงนี่อัดเป็นบ่
เป็น
โอ้อัดเป็นอยู่เนาะเวลาที่ว่าเพิ่นอัดมาเนาะทางน้องก็อัดตอบเนาะ
โดย โดย
แม่นบ่
โดย
อ่าได้อยู่
โดย
กับโทรเนาะ
โดย
กับโทรเอานี่ได้แม่นบ่
ได้
อ๋อ อืมอืมคือทางน้องเนาะเปิดใจมาก็มีสเปคเป็นของตัวเองอยู่บ่สเปคที่แบบว่าเราตั้งไว้เนาะหนุ่มๆนี่ต้อง
โดย
รูปร่างหน้าตาประมาณใดหล่อบ่สูงบ่ขาวบ่
โดย
น้องหล่าอยากได้ประมาณใด
วันไหนก็เอา
โอ้แบบใดก็ได้
โดย
อืมอืมอืม ก็คืออายุได้ซะจำกัดอยู่บ่
โดย
<coughs> อายุหนุ่มๆเฮานี่อยากได้จักปีหาจักปี สาวสามสิบสี่สิบได้บ่
ได้
โอ้คุยได้เบิดเนาะ อืมอืมอืม สาวสามสิบสี่สิบ ห้าสิบยังคุยได้บ่
โดย
เออเออเออคุยได้เนาะทุกคนเนาะทางน้องเพิ่นก็บ่ได้จำกัด
โดย
อายุว่าซั่นซะ แล้วมักหนุ่มทางใดเป็นพิเศษบ่ที่ว่าเฮาอยากคุยกับเพิ่นเป็นพิเศษประมาณนี้หั้นนะ
โดย
มักทางใด
น้องน้องมักอันนุ่มทั้งเลย ไทยลาว
ไทยลาวหรือว่าต่างประเทศ
ต่างประเทศ
อื
โอ้โห
ม
<laughs> มันมักต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะ
โดย
ก็อาจจะเป็นอ่าต่างประเทศก็คือต่างจากประเทศเฮาแหละเนาะ
โดย
ไทยบ่ต่างประเทศที่ว่าอยู่เมืองนอกเมืองนอกอะไรเนาะคันคุยกันเข้าใจแม่นบ่
โดย
<laughs> ก็ยากยาก
มีเข้าใจกับย่าเนาะพอเพียงจะได้คุย <laughs> โดย
โดย <coughs> เพราะว่าที่ผ่านมาก็ยังบ่เคยคุยกับหนุ่มๆเพิ่นก็สิเขินแน่อายแน่เนาะ หรือว่าจั่งใดแบบอายกล้องบ่ อายบ่ อืม
น้องจนว่ามีออกแล้ว
ยิ้มอย่างเดียวติ
โดย
อืมแบบว่าถ้าบ่มีกล้องเนาะทางน้องนี่ก็เว้าหลายอยู่บ่
บ่ได้อาย
บ่ได้อายถ้าบ่มีกล้อง
โดย
โอ้ก็เว้าแบบปกติเว้าได้อยู่เว้าหลายอยู่
อืม
โอ้แต่อันนี้นี่อายกล้อง
โดย
<laughs> ก็เลยเว้าหน่อยแม่นบ่
โดย
โอ้โห อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ว่าเพิ่นออกมาเปิดใจแม่นบ่
โดย
เอายันว่าเคยเปิดใจแล้วนี่ยังเนาะ
โดย
อืมอืมอืม อ่าเป็นครั้งแรกหรือว่าครั้งทำอิฐทุกคนเลยที่ว่าเพิ่นเปิดใจหาคนคุยเนาะ
โดย
ทางใดก็ได้เพิ่นว่าบ่ได้จำกัดเด้อหนุ่มๆเฮาเข้ามาคุยได้เนาะหากทางน้องนี่คันสิเว้าแล้วก็ อ่ะต้องแบบว่าติดตามหรือว่าเบิ่งเพิ่นแบบเป็นพิเศษเนาะ
โดยแม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นนี่ใส่ซื่อแฮงได้นี่เจ้าน้อง
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังไม่เคยออกกล้องแน่แล้วก็ยังไม่ได้เคยไปแบบ
ทางไกลเนาะ
หาแม่นเพราะว่าน้องก็อยู่แต่ไร่แต่นาก็เลยแบบว่า น้องก็เป็นแบบใสๆซื่อๆแน่เนาะ
อืมอืมอืม แล้วเรื่องฐานะครอบครัวได้ซะน้องล่ะเป็นได้ไหมหั่งมีบ่หรือว่าทุกข์ยาก
ทุกข์ยาก
โอ้ทุกข์ยากเนาะ
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่พอกินบ่
โดย
แต่ละปีเฮาเฮ็ดได้จะไปหาหน่อไม้น้ำมันมาขายแล้วก็เอาเงินไปซื้อข้าวสิบ่
โดย
เอออืมอืมอืม คือนาเฮานี่บ่ได้เฮ็ดบ่ซะ
เฮ็ด
เฮ็ดแต่ละปีได้จักเป่า
ลางเทื่อก็บ่ฮอดร้อย
อืมอืมอืม
อืมแต่กุ้มกินอยู่บ่ล่ะ
กุ้ม
อืม
บางปีก็กุ้มบางปีก็บ่กุ้มสิบ่
โดย
อืม
เพราะบางเทื่อก็
น้องก็เว้ายังมีเป็นเด้อ <laughs> พ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เพราะว่าบางเทื่อก็ขายแม่นบ่
บางเทื่อก็บ่ได้ขาย
โอ้บางเทื่อก็บ่ได้ขายมีแต่กินอย่างเดียวแต่บ่คุ้ม
อืม
โดย
แต่ถ้าจำเป็นนี่ขายบ่น้อง
อ่า
บ่ได้ขาย
อืม
จำเป็นแนวใดก็แม่นบ่ได้ขายหาอย่างอื่นแทน
อืม
อืมอืมอืม เฮาไปหาหน่อไม้เนาะหาขุดกบขุดเขียดนี่ไปกับไผซะน้องล่ะ
ไปกับแม่กับเอื้อย
อืม
เออไปกับแม่กับเอื้อยเนาะ
โดย
เฮามาขายนี่ขายทุกมื้อเลยบ่
โดย
ขายทุกมื้อเลย
โดย
ขายแบบว่าเป็นธงบ่หรือว่าเป็นแนวใด
เป็นถุง
โอ้เป็นธงเนาะ
โดย
คือเฮาขายธงหนึ่งจักพันบัดนี้
ถุงสิบพัน
อืม
ธงสิบพันก็
ขายทงละสิบพัน
โดย
อ่าถ้าเป็นเงินบาทก็ยี่สิบบาทเนาะทุกคนธงยี่สิบบาท
โดยแม่แหละทงนี้ละยี่สิบบาทว่ะ
หาก็แล้วแต่แบบว่ามื้อเฮาไปหาได้น้อยได้หลายสิบ่
โดย
อ๋อบางมื้อแบบว่าเฮาไปหาได้หลายสุดนี่เฮาได้จักธง
ได้สามถุง
โอ้
อืม <laughs> มันมีได้บ่น้องคือได้น้อยแท้
อันนั้น
บ่ บ่มี
โอ้มันสิเบิดยามแล้ว
โดย
<laughs> อันนั้นคือได้หลายสุดได้สามธง เออเออเออแบบกบเขียดได้ซะได้หลายอยู่บ่
กบเขียดบ่ได้หลายปานใดเดะ ได้สองถุงน่ะ
อืมสองธงสามธงหนึ่งเนาะทุกคน แล้วเห็นในแบบการเป็นอยู่ของเฮาเนาะกินข้าวกินน้ำกับหยังแต่แต่ละมื้อ
แกงเขียด
แกงเขียด้
โอ
เออยามนี้ก็มีเคสกับอันนั้นแหล้วเนาะแบบเฮาไปก้านไปเหยิงนี่เนาะ
โดย
เพราะว่าฮอดยามมาแล้ว ยามจับเขียดน้อย
แบบว่าแกงสิ่งที่เฮาหาได้สิบ่
โดย
คือหน่อไม้นี่ก็ส่งสิกินดุแม่นบ่
โดย
เพราะว่าอยู่แต่ไร่แต่นาเด้
อ้า
<laughs> เฮาหาหน่อไม้น้ำหม้อเด้ยามนี้
อืมอืมอืม
แม่น
ส่ง
หน่อไม้ยามแลงแกงชื่อเบอร์ผักโบแล้วก็ซื้อกับเขียดน้อยบ่น้องกระปูพร้อมแล้วเนาะ
โดย โดย
อืม ก็แบบว่าอยากอยู่บ่อยากแบบว่าเนี่ยแซ่บคือหมูอยู่บ่
โดย
เคยกินอยู่บ่หมูกระทะ
บ่เคย
อ่า
อืม
อ่าอ่า แนวแซ่บสุดของเอาที่น้องมักนี่น้องมักหยัง
หมูกระทะ
อื
เออเพิ่นอยากกินหมูกระทะครั้งแรกในชีวิตเนาะ
ม
แต่ว่ายังบ่เคยกิน อันนี้คือความคิดหรือว่า อ่า ความคิดจินตนาการเพิ่นนั่นแหละเนาะที่ว่าเพิ่นก็อยากกินช่วงสิแซ่บสินัวแม่นบ่
โดย
อืมอืมอืมโอ้เป็นตากระบาบเนาะทุกคน
โดย
โอ้ชีวิตที่ผ่านมานี่ส่วนหลายสิกินแต่หน่อไม้กบเขียดกระปู
โดย
อาหารดีแน่ได้กินนอกจากหันแม่นหยังมีบ่หรือว่า
โดย
<laughs>
โอ้อืมอืม <coughs> อาหารนั่นคือแบบว่าดีสุดเลยแม่นบ่
โดย
เราได้กินมีนี่คือดีใจ
โดย
อืมอืมอืมแล้วบ่เบื่อว่าสะเฮากินแต่หน่อไม้หน่อมัน
เบื่อ
เบื่ออยู่เนาะ
โดย
แต่อดกินแม่นบ่ <laughs> เพื่อความอยู่รอด <laughs> โอ้ เออเออ คือน้องเนาะ <coughs> เวลามีคนรับจ้างเฮาเนาะมีคนจ้างเฮานี่น้องไปบ่
ไป
ไปเบิดบ่เฮ็ดหยังกะ
อืม
โดย
เอาน้องบ่อยากลงไทยบ่จ๊ะ
อยากลง
อยากลงอยู่บ่เนี่ย
โดย
เอาคันลงน้องสิลงกับไผ
ลงกับเอื้อย
เอาลงกับเอื้อย
โดย
คันลงผู้เดียวนี่แม่นบ่กล้าแม่นบ่
โดย
โอ้ก็เลยว่าขาลงก็สิลงกับเอื้อย
โดย
อืมอืมอืม ถ้าว่าลงผู้เดียวบ่กล้า
โดย
แม่นแหละเนาะเฮายังบ่เคยเด้
เพราะว่าเรายังน้อยอยู่เนาะแบบ มีแม้แต่ว่ายังน้อยแต่ว่าเรายังมีเคยไปทางไกลแล้วก็ แบบมีกล้าไปคนเดียวหั้นนะก็เลยไปนำเอ้ยหรือนำอ้ายแบบนี้นะ
อืม แม่นบ่
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็อยู่แต่ให้แต่นาเพราะว่ายังไม่ได้เคยผ่านทางไกล
อืม <laughs> อย่าว่าแล้วสิหลับเลย <laughs> คุยไปคุยมาสิหลับเลยเนาะ <laughs> น้องก็เคินแล้วทุกคนเลยเว้าลายแล้วก็มีแต่อายเนาะ
โดยแม่นแหละ
ก็ไทยก็อยากลงอยู่เนาะ
น้อง
โดย
เวียกในเฮือนในเออในบ้านในเมืองหั่นนี่น้องบ่อยากเฮ็ดบ่เป็นคน รับจ้างรับหยังเขาขายเครื่องขายของแบบซี้
บ่
บ่อยากบ่อยากเฮ็ด
โดย
เป็นจั่งใด
มันแบบรู้สึกแบบมันบ่ได้ยินหลายนะ
อื
อืม
มมันบ่ได้สมกับเหือแฮงเฮาสิบ่
โดย
อืมๆแต่ทางน้องนี่บ่เป็นหนังสือเนาะ
โดย
เลขนี่นับเป็นอยู่บ่
บ่
ปาโต
อืมเลขอันดับนี้เป็นบ่ล่ะ
โดย
อืมอิหยังก็บ่เป็นเนาะ
เออ
อือๆทางน้องบ่อยากเรียนบ่ซั้นน้องล่ะ
อยากเรียน
อยากเรียนอยู่เนาะพอได้อ่านออกเขียนได้สิบ่
โดย
ถ้าเห็นน้องจะได้เข้าห้องเลยนะ
โดย
เห็นเพิ่มบ่หรือว่าคือเขามาสอน
อยากให้เลาสอน
อืม
ในความคิดนี่คือแบบว่า อ่าถ้าว่าเนาะเพิ่นมาสอนนี่ก็คือถามบ่เป็นอะลี
โดย
นับเลขเป็นก็ยังดีสิบ่
โดย
อ๋อ อืมๆ เฮ็ดได้บัดในอนาคตอันผัวเอาเงินมาให้สินับเป็นอยู่บ่
เฮโคแล้วนั่นน่ะ
บ่ได้ผัวเสื่องบ่เลยเนาะ
<laughs> โดย
โดยเอาเวลาไปซื้อไปหยังนี่ฮู้จักเงินทอนเงินหยังอยู่บ่ซะ
จักเป็น
โอ้ คันเรื่องเงินแล้วฮู้อยู่
โดย
น้อย <laughs> คันเรื่องนับเลขธรรมดาบ่ฮู้
บ่รู้
เออเออเออยังใครที่ว่าใช้เงินเป็นอยู่เนาะ
โดย
แต่ทางให้น้องไปไทยคนเดียวนี่อาจจะมีหนทาง
<laughs> เนาะ อืม ถ้าว่าให้ไปคนเดียวเจ้าสิไปบ่ซะ
บ่ไป
เป็นแนวใดคือบ่ไป
ย้านหลงทาง
ย่านลง <laughs> โอ้โดยโดย
โดย
ก็โอเคเนาะคือทางหนุ่มเฮาเนาะเพิ่นก็สิมีทางหนุ่มที่โสด โสดคือน้องนี่นะแบบบ่เคยมีครอบครัวเนาะแล้วก็เป็นพ่อห้างบ่พ่อหมายบ่แล้วก็มีลูกติดเนาะ ทางน้องนี่รับได้บ่
โดย
โอ้คุยได้เบิดเนาะ
โดย
โอ้ยันว่ารังเกียจบ่รังเกียจบ่
บ่
อื
อืมอืมอืม
ม
บ่ได้รังเกียจแล้วก็บ่ได้อายเนาะถ้าว่าเขาคุยกันอะไร
โดย โดย
โอ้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  ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็สิได้ขอตัวจบไว้ก่อนเด้อน้องละก็ไว้พบไว้พ้อกันคลิปต่อไปว่าซั่นซะทุกคนเลยโดยสบายดีเด้อ
โดย สบายดี